ตาช้างยายพลับเพื่อนต้นรัชกาลที่ 5 ตาช้างกับยายพลับเป็นคนบางหลวงอ้ายเอียง อยุธยาเมื่อพ.ศ. 2447 รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นตาช้างเจ้าของบ้านเป็นคอนมีอัธยาศัยดี เมื่อเห็นว่าผู้ดีบางกอกมาจอดเรือที่หน้าบ้านจึงกุลีกุจอมาเชื้อเชิญให้ขึ้นบ้าน กรมพระยาดำรงก็เข้ารับหน้าบอกว่าเป็นเรือตามเสด็จ จะขอจอดพักกินข้าวหน่อยตาช้างได้ฟังก็ว่านึกแล้วเชียวเห็นเรือเสด็จเพิ่งผ่านไปนี่คงตามไม่ทันงั้นก็ขึ้นมาก่อนจะบอกให้เมียทำกับข้าวเลี้ยง ตาช้างจัดแจงปูเสื่อต้อนรับแขกที่โรงเลื่อยข้างบ้าน แล้วขนน้ำชาขนมมาเลี้ยงนั่งชนเข่ากับกรมพระยาดำรงและพระเจ้าอยู่หัว คุยขโมงโฉงอเฉงอว่าตัวเองเป็นคนคุ้นเคยกับบางกอกเป็นอย่างดี พวกผู้ดีบางกอกหลายคนรู้จักฉันดี ลูกชายฉันก็บวชอยู่ที่วัดเบญจ พวกขุนน้ำขุนนางพอเห็นหน้าฉันก็ต้องร้องอ๋อทันที ตาช้างคุย พระเจ้าอยู่หัวละเคยเข้าเฝ้าบ้างไหมท่านเสด็จวัดเบญจบ่อยๆ กรมพระยาดำรงถาม ปัดโธ่ทำไมจะไม่เคยเฝ้าบนเรือนนี่ก็มีรูปท่านเห็นที่ไหนก็ต้องเข้าไปกราบพระบาททุกครั้ง คำคุยของตาช้างเรียกเสียงฮาได้รอบวงพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระสรวลอย่างสำราญพระราชหฤทัย ตาช้างเห็นว่าที่โรงเลื่อยนั้นอากาศอับอบอ้าว จึงเชิญทุกคนขึ้นเรือนไปกินข้าวที่ยายพลับทำเสร็จแล้ว มีแกงไก่และบะช่อตำลึงรายการที่บ้านตาช้างทำให้พระเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญและทุกคนสนุกสนานกันมาก เพราะตาช้างเป็นคนคุยเก่งและค่อนข้างจะขี้คุย มีแต่พระยาโบราณราชธรนินทผู้ว่าราชการมณฑลกรุงเก่าเพียงคนเดียวที่ต้องซ่อนตัวอยู่แต่ในเก๋งเรือโผล่หน้าออกมาไม่ได้เพราะผู้คนแถวอยุธยาจำได้หมด สำรับกับข้าวตาช้างกับยายพลับก็เข้าร่วมวงกับพระเจ้าอยู่หัวด้วย ตาช้างคุยไม่หยุดแถมยังหยอกล้อพระเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่าตาช้างทำไปตามธรรมชาติไม่ได้เสแสร้ง แม้จะคุยเขื่องไปทุกเรื่องยิ่งฟังก็ยิ่งขำทำให้ทรงพระสรวลได้บ่อย เลี้ยงดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตาช้างยังได้คุยกับพระเจ้าอยู่หัว ปรารถนาอยากให้ คุณ รัชกาลที่ 5 ช่วยเป็นธุระหาปืนเมาเซอร์ให้สักกระบอกหนึ่ง เรื่องขออนุญาตมีปืนแกไม่รู้จะไปขออนุญาตใครที่ไหน แกว่าถ้า คุณ ช่วยเป็นคนหาซื้อให้แล้วจะคิดราคาค่าปืนค่าทำธุระให้เต็มที่ พระองค์ก็รับเป็นพระธุระจากนั้นก็ร่ำลาตาช้างออกเรือมา ก่อนออกเรือทรงพระราชทานธนบัตรใส่ซองให้ตาช้างไว้จำนวนหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องตอบแทนในการรับเสด็จ พอขบวนเสด็จพ้นไปแล้วกำนันก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาร้องบอกว่า แกรู้ไหมใครที่มานั่งกินข้าวกับแกนะข้าแอบดูอยู่นานแล้วแต่ไม่กล้าเข้ามาบอก นั่นแหละพระพุทธเจ้าหลวงแกนะเคราะห์ร้ายเสียแล้วที่ไปตีเสมอกับท่านเหมือนเป็นเพื่อนเล่น ตาช้างไม่ยอมเชื่อหาว่ากำนันหลอกกำนันจึงเอาพระบรมฉายาลักษณ์ที่ไปหยิบมาเปรียบเทียบยื่นให้ดู ตาช้างก็ยอมรับว่าเหมือนแต่คงไม่ใช่ พระเจ้าแผ่นดินที่ไหนจะมาเดินเล่นตามบ้านชาวบ้านแบบนี้ ตาช้างเถียงแต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าท่านมอบซองไว้ให้ซองหนึ่งจึงควักออกมาดู ก็เห็นเป็นธนบัตรรุ่นใหม่ที่ชาวบ้านนอกยังไม่เคยได้เห็น ตาช้างนับได้5 ชั่งหรือ400 บาทคนธรรมดาคงไม่มีใครเอาเงินมาให้มากถึงขนาดนี้ ตาช้างเลยหงายผอเลื้อยงอเป็นลมไป ต่อมาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตาช้างเข้าเฝ้าที่พระบรมมหาราชวัง พระราชทานปืนเมาเซอร์ให้กระบอกหนึ่ง แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นหมื่นปฏิพัฒน์ภูวนาถพระราชทานไม้เท้าสลักพระปรมาภิไธย จปร. ให้ตาช้างและหีบหมากสลักจปร.เช่นกันให้ยายพลับถือเป็นใบเบิกทางเข้าเฝ้าในงานพระราชพิธีได้ใกล้ชิด ตาช้างยายพลับเป็นเพื่อนต้น คู่หนึ่งที่รัชกาลที่ 5 ทรงถือเป็นเพื่อนคุ้นเคยหลังจากได้รับพระราชทานเข้าเฝ้าครั้งนั้นแล้ว ภายหลังตาช้างยายพลับได้หมั่นลงมาเฝ้าแหนอยู่เนืองเนืองเวลามีงานมีการอันเป็นโอกาสสมควรเช่นทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ตาช้างยายพลับและเพื่อนต้นคือราษฎรตามมณฑลต่างๆที่ทรงคุ้นเคยจะพากันเดินทางมาช่วยงานอย่างเต็มกำลังไม่ใคร่ขาด เพื่อนต้นเหล่านี้เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จกลับจากประพาสยุโรปครั้งหลัง พ.ศ. 2450 ฝ่ายชายได้รับพระราชทานไม้เท้า หญิงได้รับกระเป๋าหนังจระเข้เพื่อนต้นมาเฝ้าครั้งไรถ้าเจ้าพนักงานเห็นไม้เท้ากับหีบหมากพระราชทานแล้วเป็นอันหมดปัญหา เจ้าพนักงานเปิดทางให้สะดวก ยายพลับถึงแก่กรรมเมื่อพ.ศ. 2459 เมื่อต้นแผ่นดินรัชกาลที่ 6 และคล้อยหลังอีก 5 เดือนต่อมาตาช้างก็ถึงแก่กรรมตามยายพลับไปในปีพ.ศ. 2459 อายุได้ 71 ปีภายหลังจากเสด็จประพาสต้นบ้านตาช้างครั้งแรกในปีพ.ศ. 2447 แล้วตาช้างได้ลงทุนลงแรงสร้างหอนั่งขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งพ.ศ. 2449 เมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นบ้านตาช้างอีกครั้ง ตาช้างได้จัดรับเสด็จบนหอนั่งเป็นการแข็งแรง แต่เสด็จครั้งหลังนี้เนื่องจากรู้พระองค์ดีอยู่แล้ว จึงมีความระมัดระวังอะไรอะไรก็ไม่สู้ขบขันเหมือนเสด็จครั้งแรกอีก ดังพระราชนิพนธ์เรื่องเสด็จประพาสต้นครั้งที่สองของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้บันทึกไว้ในช่วงวันที่ 5 ของการเสด็จว่า วันที่ 5 เช้าโมงหนึ่งน้ำลดสะพานเดินได้ขึ้นไปถ่ายรูป ในมณฑปที่พูดเมื่อวานนี้มีพระป่าเลไลยอ และรูปเจ้าอธิการวัดบางปลาหมอที่เข้าเรียกในคำจารึกแต่ว่า พระอาจารย์วัดหมอรูปร่างหน้าตางามขนาดเท่าตัวท่านอาจารย์คนนี้เป็นหมอรักษาบ้า ว่าเป็นพระญาติสมเด็จพระปวเรศเพราะเดินขึ้นไปไม่มีใครได้พระเจริญพร โดยไม่รู้จักออกเรือ2 โมงเช้าวันนี้ได้เทสาลงเรือมาด้วยรู้ตำบลมาก 5 โมงเช้าถึงบ้านตาช้างหมื่นปติพัทธภูวนาถทั้งผัวทั้งเมียและลูกลงมาเต้นอยู่ที่ท่าน้ำดาดประรำแต่สะพานไปจนถึงบันไดเรือน ปูพรมทางบนเรือนนั้นปลูกหอใหม่สำหรับรับเสด็จแต่งหรูอย่างกุฏิพระ คือติดนาฬิกาทุกเสา12 เรือนติดรูปมีพระรูปและรูปสมเด็จพระวันรัตเป็นต้น เขากวางตู้ถ้วยกระจกเงาเป็นต้นมีถ้วยชาหีบหมากเงินเชี่ยนหมากชาก็พอกินหมากก็กินได้ผู้คนญาติแน่นหนาลูกแต่งตัวเต็มยศปุกปุยเต็มที่ที่จริงทำให้เรือนนั้นสบายขึ้นมาแต่ร้อนจัดสู้โรงที่เคยทำครัวแต่ก่อนซึ่งแกย้ายไปปลูกห่างเรือนออกไปนั้นไม่ได้ คราวนี้พื้นเต็มเรียบร้อยแต่โรงนั้นก็โรงเก่านั่นเองมีปลูกขึ้นใหม่หว่างเรือนและโรงที่ทำครัวหลังหนึ่งมุงกระเบื้องรอดปิดกระดาษเสาว่าเป็นโรงพิธีฉลองตรามีหนังสือถวายพระราชกุศลหรือใบอุทิศถวายเรือนฉบับหนึ่งว่าได้ลงทุนฉลองตราสิ้นเงิน 4,000 บาทฉลองพระไลลูกด้วยมีงาน7 วันคนแน่นหลามไปหมดจนเขาพากันว่าจะเกิดเหตุแต่ก็ไม่มีอะไรจนตลอดงานมียี่เกมีเพลงและอะไรอีกอย่างหนึ่งเรือนที่ทำถวายนี้ลงทุน 1,500 บาท เสร็จการปราศัยแล้วลงไปทำครัวนางลูกสาวแกงไก่ยายพลับแกงบะไฉออแก้ซึ่งมีผู้ใส่น้ำปลาครั้งก่อนแต่เสียงยายพลับเบาไปไม่จ้าเหมือนครั้งก่อนตาช้างว่าคราวนี้สนุกกว่าคราวก่อนแต่ยายพลับว่าคราวก่อนสนุกกว่าคราวนี้ได้ให้หีบเงินตราจปรยายพลับนายช้างลูกดูเงินลงยาใหญ่นางลูกสาวสองคนผ้าห่มมีหนังสือชื่อเจ๊กขันซองบุหรี่เงินพาลูกเจ๊กขันมาขอชื่อเป็นผู้ชายน่าเอ็นดูดีให้ชื่อเจอถ่ายรูปเรือนและทั้งครัวบ่าย 2 โมงเศษได้ออกเรือตาช้างตามส่งไปถึงป่าโมกสะพานป่าโมกทำสูงน้ำมากเดิมคิดว่าจะไปให้ถึงอ่างทองเสียทีเดียวแต่เห็นเวลาบ่าย 4 โมงแล้วถ้าจะไปถึงคงย่ำค่ำเลยจึงหยุดที่ป่าโมกหม่อมอมรวงศ์มาคอยอยู่มีราษฎรมามากเหมือนเทศกาลไหว้พระแต่ถามดูก็ได้ความว่านัดกันมารับเสด็จเท่านั้นขึ้นถ่ายรูปนมัสการพระตามเคย ตระกูลของตาช้างใช้นามสกุลคชาธานคชาก็แปลว่าช้างตาช้างเป็นต้นตระกูลตาช้างมีลูก11คนหญิง6ชาย5สกุลของตาช้างประกอบอาชีพไร่นาค้าขายนับเป็นสกุลคหบดีสรุปแล้วตาช้างยายพลับเป็นคนทำมาหากินมีความร่ำรวยเอาการ ตอนยายพลับถึงแก่กรรมนั้นตาช้างได้บริจาคทรัพย์เป็นจำนวนสูงถึง 20,000 บาทสร้างศาลาเรียนขึ้นหลังหนึ่งนิมนต์พระมาทำแจงตั้ง700รูปถึงตอนตาช้างถึงแก่กรรมนายชัยคชาธานพร้อมลูกหลานจัดทำบุญใหญ่โตตาช้างได้ให้ทรัพย์ไว้สำหรับบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและบูรณะศาลาการประเรียนที่ได้เคยสร้างไว้กับทั้งมีแจกจำนวนพระสงฆ์ 1,000 รูป